โดนเทเต็มๆ แน็ก ชาลี อกหักดังเป๊าะ ร่ำไห้หนักมากสัมพันธ์รัก "เก๋ไก๋ พังทลาย ความรักที่เพิ่งเบ่งบานกลับกลายเป็นเหี่ยวเฉาลงอย่างเฉียบพลัน ทำเอาแฟนคลับและคนในวงการถึงกับร้องอ้าว ทำไมมันช่างจบเร็วขนาดนี้เร็วยิ่งกว่าหนังสั้นเรื่องหนึ่งอีกนะเนี่ย สำหรับ "แน็ก ชาลี นักแสดงหนุ่มมาดกวนและยูทูบเบอร์สาวสวย "เก๋ไก๋ สไลเดอร์ โดยล่าสุด แน็กได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเศร้าๆเอาไว้ว่า เศร้ามากเศร้าแบบโคตรเศร้าเลย แต่ก็สงสารแฟนคลับหลายคนที่เศร้าไปกับเราด้วย ผมรู้สึกว่าการให้ใจแฟนคลับมันเป็นสิ่งที่ดีมาก เราไม่ได้ทำงานอย่างเดียว มีแฟนคลับให้ใจเราหลายคน ต้องบอกว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่น่ารักมากสำหรับผม ได้โอกาสที่ดีที่สุดคือโอกาสที่ทุกคนเปิดใจ ทุกคนยอมรับในความรักครั้งนี้ของผม ทำให้เราได้วางแผนเหมือนที่คุยกันไว้ มีเรื่องที่ตกลงกันอะไรหลายๆ อย่างที่มันมีความสุขมาก ถึงมันจะเป็นช่วงเวลาที่ครั้งล่าสุดที่กลับมาเป็นอะไรที่ดีมากๆ ได้สร้างรอยยิ้มให้ใครหลายคนมากมาย ผมมีความสุขมากถึงมันจะจบโคตรไวเลย ผมไม่ได้ทิ้งเขา ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ทิ้งเขาจริงๆ ผมไม่ได้อยากพูดอย่างนี้นะ แต่ผมรู้สึกว่าผมโดนคนพิมพ์ด่าเยอะมากว่า ผมเป็นคนไปทิ้งเขาไปทำให้เขาเสียใจ ผมก็จะพูดตรงๆว่า ถึงผมจะรักเขาหรืออะไรแต่เมื่อมันมาถึงจุดนี้ ผมจะบอกว่าผมไม่ใช่คนทิ้งเขานะครับ และระยะเวลาเนี่ยมันผ่านมาได้จริงๆก็สักพักหนึ่งและการที่เขาลงอะไรผมก็พูดตรงๆว่ามันไม่น่าจะใช่ที่ลงถึงผมละกัน เพราะผมยังจำทุกสิ่งทุกอย่างในวันที่ผมเดินออกมาได้ครับว่ามันเป็นยังไง จริงๆ ผมก็ไม่อยากสัมภาษณ์อะไรเพราะผมไม่ชอบให้มีการสัมภาษณ์แล้วมีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายหรือไปกระทบถึงอีกฝั่งขอร้องตรงนี้เลยว่าใครจะด่าอะไรผมด่าได้เต็มที่เลยผมไม่ฟ้องพวกคุณแน่นอน เพราะผมผ่านตรงจุดนั้นมา แต่สำหรับใครที่อาจจะฟังแล้วรู้สึกไม่ดี อย่าไปโจมตีฝั่งตรงข้าม ผมเป็นห่วงทุกคนนะครับ ทุกคนน่าจะรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นได้นะครับ ร้องไห้บ้างไหม ร้องไห้ไหมเป็นเรื่องธรรมดามาก ผมร้องไห้ครับ ผมร้องไห้หนักมาก ก็เป็นเรื่องที่ผมร้องไห้ไปแค่นั้นเอง สองคนมีการพูดคุยกันมากน้อยแค่ไหน ผมคุยกับเขาล่าสุดจริงๆคือวันที่เขาตอบผมคือวันที่ 19 ผมจำทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วผมก็ไม่กลัวเรื่องที่เป็นความจริงผมไม่อยากให้ทุกคนไปแบ่งฝักแบ่งฝ่าย สำหรับตัวผมเองมีวุฒิภาวะสูงพอผมมีการตัดสินใจมีสติสูงมากระดับหนึ่งนะครับ การที่ตัวผมจะควบคุมตัวเองอย่างวันนี้เราก็กะจะให้ทุกอย่างออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ผมก็มาเลือกว่าไม่เป็นไรตัวผมยังต้องทำงานครับ อยากให้คนที่มายืนให้กำลังใจเรามีความสุขด้วย แล้วมีเด็กๆเข้ามาด้วยพอได้เจอเด็กๆก็ทำให้รู้สึกดีชีวิตเราก็แค่จริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากก็ไม่อยากให้ไปรกสมองของคนอื่นด้วยพอผมรู้สึกว่าเวลาเราไปเลื่อนอ่านเจอแล้วเรารู้สึกว่าแบบไม่ได้มีหลายคนอยากมารู้ข่าวพวกนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยเอาเวลาไปอ่านข่าวที่มันมีสาระมีอะไรดีกว่าเยอะเลยก่อนหน้ามีข่าวเลิกกันมีข่าวว่าเราไปกินข้าวกับผู้หญิงเลยทำให้เก๋ไก่งอน หัวเราะชีวิตผมไม่ได้มีไปกินข้าวกับใครเลยมีกินข้าวแต่กับคนดูแลชี้ที่ผู้จัดการคนนี้คือผู้จัดการผมเนี่ยที่ทำให้ผมได้ทำงานเป็นผู้เป็นคนเกือบ1 ปีก็ต้องขอบคุณเขาด้วยเฮ้อครับผมที่บอกเขาเบื่อเราแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเขาเบื่ออะไรเรา จริงๆไม่น่าพูดไปหรอกเนอะเมื่อกี้จริงๆผมเป็นคนที่นิ่งแล้วนะแต่การที่เขาลงผมพูดตรงๆนะถ้าเราจะรักกันก็ต้องพูดตรงๆผมรู้สึกว่าผมโกหกคนดูไม่ได้ในการทำงานนะถ้ามันเป็นงานที่ยังค้างอยู่ผมยกเลิกหมดเลยนะครับอันนี้ผมขอโทษลูกค้าจริงๆผมจะบอกให้ว่าผมวางแผนกันผมกล้าพูดว่ามันจะมีอีกเป็นร้อยงานไม่ได้พูดเล่นงานคู่นะครับมันเยอะมากแล้วผมทิ้งทุกงานเลยครับผมขอโทษลูกค้าจริงๆตอนแรกผมกับผู้จัดการหนักใจกันมากว่าเราจะบอกลูกค้ายังไงแต่สำหรับผมผมมองว่าเราอายุ 30 แล้วเราอย่าไปโกหกเขาแล้วสิ่งที่จะทำให้ผมทำงานได้มากที่สุดคือการจริงใจกับการทำงานเขาจ้างเราแล้วเราต้องจริงใจกับคนดูด้วยข้อสำคัญของผมจริงๆผมรู้สึกว่าตัวผมไม่ได้สำคัญอะไรมากมายมันก็ถือเป็นการระบายตรงนี้ของผมถ้ากระทบผมก็ขอโทษจริงๆด้วยก็ฝากย้ำอีกทีใครที่ฟังอยู่อย่าไปพาดพิงอีกฝั่งด่าผมได้คนเดียวหลังจากมีเรื่องราวเกิดขึ้นได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาหรือยัง ไม่มีเลยครับตัวผมคือผมคุยกับเขาผมโตแล้วผมขอย้ำอีกทีเรื่องของคนที่อายุ30เขาคุยกันสองคนมันควรจะเป็นเรื่องที่ผมโตแล้วจริงๆผมไม่รู้นะจะเกลียดจะทะเลาะอะไรกับผมก็มาเห็นผู้จัดการเขาให้สัมภาษณ์ว่าที่บอกว่าน้องเป็นแบบนี้ทั้งคู่อยู่แล้วชอบลบลบบล็อกบล็อกเลิกเลิกอย่าเหมารวมนิสัยผมนะครับผมไม่ใช่นิสัยแบบนั้นนะครับผมเป็นคนที่แคร์คนมากนะครับเราทะเลาะกันหลายครั้งมากเวลาเขาอยู่ดีๆบล็อกผมโดยที่ไม่มีเหตุผลแต่คนไม่ได้เข้าใจคนชอบนึกว่าผู้ชายไปบล็อกแล้วผมโดนถล่มโดนด่าแต่เราก็ไม่เป็นไรก็อยู่อย่างนั้นเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าผมไม่เคยบล็อกเขาเลยมันไม่ใช่นิสัยผมกับเหตุการณ์นี้ใครเป็นคนบอกเลิกเราหรือเขามันเป็นเรื่องสำหรับคนสองคนนะครับที่โตแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้ว และในวันที่กลับมาเราก็นึกว่าผมจะได้มีความรักสุดยอดแล้วเพราะผมมีความสุขมากผมจริงใจมากนะครับจริงใจกับตัวเขาจริงใจกับลูกค้าจริงใจกับคนดูเพราะคนดูผมหลอกไม่ลงอยู่แล้วถ้าวันหนึ่งมีงานที่ค้างอยู่แต่เราต้องไปฝืนทำโดยที่ว่าผมทำไม่ได้แสดงว่างานที่มันเข้ามาคืองานคู่ที่เรารับหมดเลย ใช่ครับในเมื่อเราคบกันจริงๆกลับมาคบกันผมวางแผนไปไกลมากเห็นผมตลกอย่างนี้ดูไม่มีสาระนะผมจะบอกว่าผมวางแผนอะไรไว้ผมวางแผนจริงจังนะผมก็อายุเยอะแล้วผมก็บอกเขาว่าอะไรมันจะเป็นยังไงผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นผมก็บอกเขาครับตอนที่คุยกับเขาแน็กได้เคลียร์ใจไหมผมว่าไม่ต้องพูดหรอกครับคนอายุเท่าๆกันรู้กันอยู่แล้ว คนสองคนรู้กันอยู่แล้วว่าคุยอะไรกันตกลงอะไรกันแต่ในเมื่อมันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องแยกกันก็แยกกันแต่อย่างน้อยตัวผมรู้สึกว่าให้เกียรติงานให้เกียรติคนที่สนับสนุนเราให้เกียรติคนที่เข้ามาจิ้นเราผมรู้สึกว่าทุกคนน่ารักมากเป็นครั้งแรกที่ผมเปิดใจและมีความรักแล้วก็ไม่มีคนจิ้นเราทุกคนน่ารักมากจะให้ผมโกหกทุกคนต่อมันไม่ได้นึกออกไหมครับโกหกเรื่องงานไม่ได้มันไม่ได้ไม่ใช่เริ่มมาสมมุติว่าผมไปงานกับผู้หญิงคนนึงแล้วมีคนชอบแล้วคนมาถ่ายรูปแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรกันจริงๆอันนั้นผมไปงานกับเขาได้แต่อันนี้มันคือเริ่มจากความรักของผมและผมวันที่ตั้งใจครั้งสุดท้ายผมตั้งใจจะตัดทุกอย่างเพื่อทำสิ่งที่ให้ตัวเองดีขึ้นถึงจะเป็นคนเลวในบางเรื่องซึ่งผมก็บอกตลอดว่าผมไม่ได้เป็นคนดีแต่ตอนนี้ดูเหมือนเราจบกันด้วยไม่ดีเพราะยกเลิกงานเป็น10 งานแล้วถ้าหลังจากนี้ไปเขาจะโพสต์อีกเราจะยังไง ผมเชื่อว่าวันนี้สิ่งที่ผมพูดคนจะเกลียดผมเยอะขึ้นแต่ไม่เป็นไรถึงแฟนคลับเขาจะเกลียดผมไม่เป็นไรแต่เขาจะต้องขึ้นมีสติในการโพสต์มากขึ้นครับเหมือนที่ผมอยู่นิ่งไม่ได้จริงๆผมอยากอยู่นิ่งมากๆแต่เขาโพสต์ด่าผมเป็นเพลงแล้วเขาก็ลบแล้วเขาก็ลงรูปสวดมนต์ผมรู้สึกว่าทำไมคุณโพสต์ด่าผมแล้วลบทำไมหรือว่าไปโพสต์ด่าในคอมเมนต์ผมก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ตัวของเขาพิมพ์ผมผิดอะไรผมอยากถามตรงๆว่าใครให้คุณพิมพ์เหรอมันไม่ใช่เราต้องจริงใจกับคนที่เขาจริงใจกับเราคนที่เขาทุ่มเงินให้กับคู่เราไม่ได้น้อยนะแต่คนที่รักเราจริงๆมานอนไม่หลับแทนคู่เราผมสงสารเขานะผมรู้สึกว่าให้ทุกอย่างมาลงที่ผมเถอะเดี๋ยวผมนอนไม่หลับเองเข็ดกับเรื่องความรักไหมไม่เข็ดครับที่เราบอกว่าเราจะโสด10 ปีขออยู่กับแม่ล่ะ พูดไปงั้นแหละผมแค่รู้สึกว่าเดี๋ยววันหนึ่งเราเจอใครแต่รอบนี้ผมคงไม่นั่งอยู่ที่บ้านรอตลอดเหมือนทั้งปีที่ผมทำมานะครับรอบนี้ผมก็จะลองเปิดใจเพราะมีเพื่อนๆมาหาผมบ้างพาไปกินข้าวพาไปคลายเครียดผมก็คงไม่ได้จะมานั่งรออยู่บ้านเหมือนที่ผมทำมาตลอดแล้วผมก็ต้องเติบโตในด้านของผมนะครับเขาก็ต้องเติบโตในด้านของเขาแล้วเมื่อกี้ที่ตอนเริ่มสัมภาษณ์ที่บอกว่าเขาเบื่อผมขอโทษนะครับก็เอาเป็นว่าเราแยกกันอย่างดีๆนะครับมีความสุขจังเลยต่างคนต่างทำงานให้มีความสุขนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไม่เข็ดครับผมรู้อยู่แล้วอะไรมันจะเป็นอะไรแต่ผมก็พูดตรงๆถ้าย้อนไปได้ผมจะไม่รับโทรศัพท์แล้วผมจะไม่ใช่คนมุ้งมิ้งนะจะแกล้งทำเป็นโยนโบด้วยผมก็จะไม่แกล้งทำอะไรที่มันแบบไม่ใช่ตัวผมนะเพราะจริงๆเราอยู่ด้วยกันมันเลยจุดนั้นไปแล้วแต่ว่าในเมื่อเขามีความสุขเขาอยากปรับเปลี่ยนอะไรที่ให้ผมปรับเปลี่ยนผมก็ยังพยายามปรับเปลี่ยนทุกๆอย่างที่ผมทำได้แสดงว่าที่ผ่านมาแน็กรักจริงไม่ได้สร้างคอนเทนต์ โหผมนี่บอกเลยว่าถ้ามีคอนเทนต์เข้ามาเกี่ยวผมขอไม่ทำนะครับ มันเป็นความรักจริงๆของผมมันจะมีช่วงเวลาที่คุยกันไม่รู้เรื่องบ้างทะเลาะกันบ้างแต่มันก็เป็นเรื่องปกติของคนสองคนและเรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดก็คือว่าใครก็เลิกกันได้นะครับไม่ว่าจะเพื่อนของคุณพ่อแม่ของคุณญาติของคุณรวมถึงผมด้วยมองให้มันเป็นเรื่องปกติไปแล้วก็แยกย้ายไม่ต้องไปโจมตีฝั่งไหนพูดแล้วมันอาจจะทำให้ดูแย่นะครับแต่บอกเลยว่ามาด่าผมฝั่งเดียวพอนะครับพวกคุณที่จะไปโจมตีฝั่งใครก็ให้ระวังเรื่องการฟ้องผมเป็นห่วงคุณทุกคนจริงๆ